สาวสวยหนุ่มหล่อมิสซุปราสวัสดีค่ะ แนะนำชื่อคุณผู้ชมก่อนคุณฮะ
ค่ะ MSC 11นะคะที่ยากิติยาลายทุกค่ะ
ว้าว
MST 28 บุ๊คคมสันศรีมงคลสิริครับ
โอเค
MST 15 เบลสุภัทราแจ้งสุขค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างในรอบสวิงคุณสับคุณแบบปลดปล่อยเต็มที่ไหมฮะ
เกินคำว่าเต็มที่ค่ะ เพราะว่าแบบทุ่มสุดตัวเลยค่ะ วันนี้ต่อให้แดดจะร้อนเอือดขนาดไหน แต่ว่าเรามีน้ำดื่ม C2 Water สาดเข้าไปแล้วก็ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
ได้เล ย
ใช่ครับ ก็รู้สึกเต็มที่มากนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แก้ผ้าต่อธารกำนัล
เหลือชิ้นเดียวเหลือชิ้นเดียว
สาธารณชนขนาดนี้เหลือแล้วเหลือชิ้นเดียวเราไม่พอแล้วเป็นสีขาวด้วย โอเคก็แต่ว่าก็เต็มที่ครับมันก็สนุกดีเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้เลย ได้เลยครับคุณ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากเลยเป็นแคมเปญแรกที่มีเซอร์ไพรส์แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก โดนน้ำเข้าไปสดชื่นมากเลยค่ะ
ได้เลยอ้าวฝากขอบคุณแฟนคลับที่คอย support แล้วก็ฝากการติดตาม Model Challenge ต่อไปในรอบหน้า
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังติดตามพี่ยาหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นอยู่นะคะ ก็ยังสามารถติดตามเราได้ต่อ เพราะว่าเดี๋ยวยังจะมีรอบ Model Challenge นะคะ รอชมกันได้เลยค่ะ ว่าจะปังจะจึ้งขนาดไหนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ได้เลย
ครับก็สำหรับรอบ Model Challenge นะครับก็เป็นPresented by Muse by เมทินีครับก็ฝากทุกๆคนครับติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมด 30 คนด้วยนะครับทั้งสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อทั้งหมด 30 คนในรอบ Model Challenge นะครับ
ได้เลย
ฝาก Model Challenge ด้วยนะคะ สนุกแน่นอนฟาดกันมันแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ MST 15 เบลค่ะ
ได้เลยขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ